มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะพี่สำหรับวันนี้นะมีพระบูชามาให้ชมเหมือนกันเช่นเดิมค่ะพี่ค่ะ ฝากพี่นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่เบอร์โทรแม่ค้านะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ไอ ดี ไลน์ นะคะพิมพ์คำว่า เก้าสิบแปด นัดพระเครื่องก็ได้ค่ะแล้วก็ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่จ้ะมาพบกันที่พระบูชาองค์แรกก่อนเลยนะคะพี่เป็นพระสุบินค่ะ สุบินลพบุรีนะคะพี่นี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ขาเปิดที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ สามจุดห้า นิ้วค่ะพี่สูงไม่เกินสี่นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วค่ะ ขนาดตั้งหิ้งตั้งพานได้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่นี่ทั้งด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังองค์พระนะ นี่ค่ะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่เป็นดินไทยแบบนี้เลยพี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้าได้เลยนะคะพี่พี่ท่านใดนะคะพี่เล่น Facebook อยู่เนาะ inbox มาสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ Facebook แม่ค้านะคะพี่พิมพ์คำว่าพี่ภูเว้นวรรคแสนดีค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่พระองค์นี้องค์เล็กเนาะค่าจัดส่งห้าสิบบาทได้ค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้มีลูกแก้วด้วยนะคะพี่ขา ค่ะขนาดตั้งหิ้งตั้งพานเช่นกันค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะพี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้ามานะ นี่ค่ะขนาดนะคะพี่ สามจุดห้า นิ้วค่ะตั้งหิ้งตั้งพานตั้งหน้ารถก็ได้ค่ะพี่ขานี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่นี่ค่ะใต้ฐานนะคะพี่จะเป็นก้นดินไทยแบบนี้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่สำหรับค่าจัดส่งปลายทางพระองค์เล็กอย่างนี้นะคะคิดที่ห้าสิบบาทเท่าพระเครื่องค่ะพี่ นี่คะพี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้าได้นะคะพี่นี่แบบนี้เลยนั่งบัวรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะมีคำว่าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะนี่ก้นเป็นดินไทยนะคะพี่ก้นเป็นแบบนี้พี่ท่านใดชมชอบทักแม่ค้ามาได้นะคะ ค่ะแม่ค้ามีช่องทางติดต่อด้วยกันสามช่องทางเนาะสำหรับทางร้านนะคะพี่จัดส่งของระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพระบูชาองค์เล็กๆองค์ใหญ่บวกเพิ่มที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับพระเครื่องปกติเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทถ้าว่าโอนนะคะพี่แม่ทางร้านไม่เก็บนะคะค่ะต่อไปมาดูเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่นี่ เป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะได้มาแบบนี้ได้มาแบบไหนแม่ค้าก็ขายแบบนั้นนะคะพี่เป็นแบบนี้ค่ะหลวงปู่หลิวขี่เต่านี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะว่าเป็นพระองค์ใหญ่นะคะพี่นี่ด้านข้างชัดเจนนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยวันหนึ่งนะคะแม่ค้าจะลงคลิปนะคะสอง อี พี ค่ะถ้าแม่ค้าไม่ติดธุระอะไรจะลงสอง อี พี นะคะพี่ทางร้านนะคะจะจัดส่งของ สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะและแจ้งเลขพัสดุไปนะคะพี่เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ด้านหน้านะคะพี่ขาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ท่านใดชมชอบทักแม่ค้าได้ภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มได้นะคะพี่นี่นะคะเดี๋ยวดูใต้ฐานองค์พระนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะสวยและคุ้มมากนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นแม่ค้าขายของส่งของตามภาพที่ไลฟ์สดเลยค่ะพี่ขาค่ะ ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยนะคะสำหรับเต่าปู่หลิวนะคะต่อไปมาดูค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ท่านใดนะชอบหลวงพ่อโสธรนะคะนะคะขอขยับไฟหน่อย พี่ท่านใดนะคะชอบ ทำไม ทำไม ค่ะพี่ต่อนะคะขอโทษทีค่ะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่นี่ค่ะเป็นเนื้อสองกษัตริย์แบบนี้นะคะพี่นี่คือว่าองค์พระจะสะท้อนกล้องนะคะพี่ไฟก็จะวิ่งแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขนาดหน้าตักห้านิ้วค่ะ หน้าตักห้านิ้วนะคะพี่เป็นพระบูชาขึ้นหิ้งนะคะพี่ขานี่ค่ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่นี่โสธรนะคะข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ชมดูเนาะ แป๊บนึงนะคะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะบอกพศอย่างนี้ชัดเจนเลยค่ะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่พี่ท่านใดนะเอาไปขึ้นหิ้งขึ้นพานสวยงามเลยค่ะพี่ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับหลวงพ่อโสธรนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะมีคำว่าหลวงพ่อโสธรเนาะ ค่ะพี่ขานี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทพี่ท่านใดชมชอบแล้วรู้สึกว่าแพงไปต่อรองแม่ค้ามาได้นะคะถ้าแม่ค้าลดให้ได้ก็จะลดให้ค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นค่ะองค์ละสามร้อย สององค์ห้าร้อยกันไปเลยค่ะ ถ้าซื้อสององค์ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่หาค่าจัดส่งบวกเพิ่มห้าสิบบาทเช่นกัน มาดูองค์แรกกันก่อนนะคะพี่นี่ เป็นขุนแผน ขุนแผนค่ะซีลมาแบบนี้เลยค่ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้า สามร้อยบาทนะคะพี่สามร้อยบาท พี่ท่านใดชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้าได้สามร้อยบาทค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทพี่ชอบสององค์เหลือแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะพี่พระกิ่งค่ะพี่ พระกิ่งไพลีพินาศน้ำทองวิ่งแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทพี่ชอบสององค์นะคะลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเหลือห้าร้อยเท่านั้นค่ะ นี่นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ขานี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวดูใต้ฐานองค์พระกันเนาะนี่แบบนี้จะอุดกิ่งนะคะกิ่งไพลีพินาศค่ะต่อไปมาดูจอบเล็กค่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ พระใช้มาค่ะพี่อุ้ยโทษที พระใช้มาค่ะพี่จะสึกๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่พี่ชมพี่ชอบนะพี่ทักแม่ค้าได้เลยสามร้อยบาทเช่นกันภาพไม่ชัดเจนยังไง ขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้าได้ค่ะนี่นะคะสามร้อยบาทเช่นกันด้านหน้านะคะพี่ขานี่ค่ะด้านข้างของจอบนะด้านหลัง ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่จ้าสามร้อยบาทเช่นกันค่ะต่อไปมาดูปิดตาค่ะพี่ปิดตา ปิดตาหลวงปู่ศุขค่ะพี่นี่พิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้พี่เอาไปใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ ข้างหลังจะมียันแบบนี้ค่ะมีมีจานแบบนี้ค่ะนี่ค่ะด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะสำหรับร้านแม่ค้านะคะจัดส่งของตรงเวลาเลยค่ะพี่ นะคะจัดส่งของให้ตรงปกด้วยค่ะไม่มีการเปลี่ยนพระนะคะค่ะต่อไปเป็น เรียกอะไรคะพี่พรมค่ะ พระพรหมใช่ไหมคะพรหมสีหน้าอาจารย์เฮงค่ะเหรียญพรหมสีหน้าอาจารย์เฮงนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะสามร้อยเช่นกันค่ะพี่ดูด้านหน้านะนี่ค่ะด้านหลังของพระค่ะจะมีอย่างนี้ค่ะเป็นยันแบบนี้ค่ะ พี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้าได้เลยนะคะสามร้อยบาทค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทต่อไปเป็นพระพุทธค่ะพี่พระพุทธไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ พี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้านะขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะด้านหน้านะคะพี่ค่ะ ด้านหลังค่ะด้านข้าง นะคะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะต่อไปเป็นงาแกะหลวงเอ้ยไม่ใช่ค่ะโทษทีกะลาค่ะพี่กะลาหลวงพ่อน้อยค่ะกะลาราหูหลวงพ่อน้อยนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะมีจานแบบนี้เลยค่ะด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่พี่ชอบสององค์เนาะลดไปทันทีหนึ่งร้อยบาทเหลือห้าร้อยบาทเท่านั้นค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะต่อไปมาดูพระปิดตาพี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังองค์พระนะคะพี่เป็นแบบนี้ค่ะ ด้านข้าง นะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทสำหรับแม่ค้านะคะจะทิ้งเบอร์ไว้นะคะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าไปดูสิงห์กันค่ะพี่สิงห์เก่าๆแบบนี้หลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะพี่นี่ค่ะสิงห์นะคะ ขอโทษค่ะใต้ฐานนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะพี่มาดูเต่าค่ะเต่าค่ะเต่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่ค่ะนี่ ด้านหน้านะคะ ด้านหลัง ด้านข้างค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทสามร้อยบาทเหมือนกันค่ะเต่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ้ะ ไปมาดูนี่ค่ะพี่เขาเรียกอะไรอุปคุต ถือบัวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างด้านหลังค่ะด้านหลังอีกข้างหนึ่งเนาะนี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้อุปคุตถือบัวอย่างนี้ค่ะสามร้อยบาทค่ะพี่ค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทต่อไปนะคะพี่มาดู หลวงพ่อจาดค่ะพี่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานี่ค่ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะนี่ค่ะ องค์นี้นะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเอ้ยห้าสิบบาทนี่ค่ะ โทษทีนะคะพี่นี่ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะมีเรียบร้อยเลยคำว่าอะไรบ้างเนี่ยหลวงพ่อจาดค่ะนี่ค่ะแบบนี้นะคะพี่สามร้อยบาทค่ะต่อไปนะคะพี่มาดูเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกันนี่ค่ะ น่าจะเป็นแบบนี้ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทด้านข้างนะคะพี่ด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อกันวัดพะย่านค่ะนี่ค่ะพี่ค่ะ แบบนี้นะคะพี่ จ้ะ พี่ท่านใดชมและชอบนะคะพี่ทักมาหาแม่ค้าได้เลยค่ะเบอร์โทรแม่ค้านะคะพี่ศูนย์หกสองหกหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์เก้าค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่มาชมพระสมเด็จ สมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ ค่ะพี่ต่อเลยนะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีโยค่ะนี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ หกร้อยบาทค่ะสำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะด้านข้างแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะค่าจัดส่งที่ ห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสมเด็จนะคะแม่ค้าจะห่อกระดาษก่อนนะคะแล้วก็ใส่กล่องอย่างดีเลยค่ะไม่มีการชำรุดแน่นอน อีกองค์นึงนะคะพี่ค่ะจีเดโยเช่นกันค่ะพี่ดูนะเนื้อหาจะสวยๆแบบนี้เลยนี่ค่ะด้านหน้าองค์พระจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่นี่ แม่ค้านะคะพี่ขายจริงส่งจริงเนาะถึงคนติดตามยังน้อยอยู่ค่ะแต่ก็ขายจริงส่งจริงค่ะพี่ขามีลูกค้าหลายท่านแล้วนะคะซื้อของไปแม่ค้าต้องขอบพระคุณมากค่ะ นี่นะคะพี่นี่ค่ะ แบบนี้นะคะหกร้อยเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทต่อไปนะคะพี่มาดู หลวงพ่อเงินห้วยเขนค่ะพี่หลวงพ่อเงินห้วยเขน นี่นะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะนี่ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะคะพี่ เก้าร้อยบาทค่ะสำหรับหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะคะพี่นี่ สวยๆแบบนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะหมุนให้ดูรอบๆพระด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่นี่พี่ชมพี่ชอบพี่แคปภาพไว้เลยค่ะส่งมาหาแม่ค้าได้เลยนี่ค่ะ ค่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขามีร่องแบบนี้สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะคะพี่ต่อไปมาดูหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาหลวงพ่อไปเนาะ หลวงพ่อไปค่ะ หลวงพ่อไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหลวงพ่อไปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะ ดูนะนี่นะคะใช้ดูใกล้ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ขาด้านข้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ หกร้อยบาทค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่พี่ท่านใดชอบนะคะทักสอบถามแม่ค้าได้สแคปภาพไว้เลยค่ะพี่ขานี่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะพี่ มาดูหลวงพ่อปานค่ะพี่หลวงพ่อปาน นี่ค่ะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑสวยๆแบบนี้เลยค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ขานี่ชัดเจนแบบนี้เลยหกร้อยบาทด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังนี่ค่ะด้านหลังอีกข้างหนึ่งด้านข้างอีกข้างหนึ่งด้านหน้านะคะพี่นี่ค่ะหกร้อยบาทค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทพิมพ์ขี่ครุฑแบบนี้ค่ะพี่ดูตรงอุดก้นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ก้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ หัวอุดก้นแบบนี้นะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ทักมาสอบถามแม่ค้าได้ต่อไปนะคะพี่มาดูกริดน้ำมนต์ค่ะเป็นกิ่งนะพี่ค่ะเป็นกิ่งค่ะ นี่ค่ะ หัวเป็นกิ่งนะคะพี่นี่พี่ชมพี่ชอบพี่สอบถามแม่ค้าได้นะคะเก้าร้อยบาทค่ะพี่ นี่ค่ะมีจานชัดเจนเลยค่ะ พี่ชมพี่ชอบนะคะกิ่งทำน้ำมนต์นะคะพี่ขานี่ สวยๆแบบนี้ค่ะวัดสุทัศน์นะคะพี่นี่ เก้าร้อยบาทค่ะพี่เก้าร้อยบาทค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาท พี่ท่านใดนะชมชอบทักแม่ค้ามาได้ค่ะ นะคะให้ดูภาพใกล้ๆนี่ค่ะนี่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  นะคะพี่นี่ สอบถามภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้ค่ะเก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะพี่ระบบโอนเงินส่งฟรีค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวด ตัวฉอค่ะพี่ตอกฉอนี่ค่ะหลวงปู่ทวดตอกฉอ เลี่ยมเงินนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ พี่ท่านไหนชมแล้วชอบทักมาสอบถามแม่ค้าได้ ด้านหน้านะคะโทษทีค่ะน่าจะเป็นแบบนี้ โอเคค่ะด้านหน้าเนาะจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังจะมีฉอชิงค่ะนี่ค่ะ ฉอชิงแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ เฉลิมพลค่ะเลี่ยมเงินค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะเป็นพระเก่าพระเก็บมานะคะพี่ แทบจะไม่ได้ใช้เลยอะค่ะพี่เงินยังใหม่กิ๊บเลยต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะหลังหนังสือ นะคะพี่นี่ค่ะหลังหนังสือนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้มีคำว่าวัดช้างให้นะคะพี่ท่านใดชมชอบทักแม่ค้ามาได้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ยี่สิบสามแล้วพี่ท่านใดนะคะติดตามร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่เวลาที่นัดลงคลิปนะคะพี่วันหนึ่งจะลงสองหนถ้าแม่ค้าไม่ติดธุระอะไรนะคะพี่ขาค่ะแล้วก็จะจัดส่งของ สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นค่ะหรือบ่ายสามนั่นเองนะคะสำหรับช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะมีสามช่องทางด้วยกันค่ะเบอร์โทรแม่ค้านะคะ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่พิมพ์คำว่าเก้าสิบแปดนัดพระเครื่องก็ได้ค่ะหรือ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า ก็ได้ค่ะพี่สำหรับพี่ท่านใดนะคะเล่น Facebook นะคะพี่ทักหรือ inbox เข้ามาได้ค่ะพิมพ์คำว่าพิภูเว้นวรรคแสนดีนะคะพี่ขาค่ะทางร้านนะคะพี่จัดส่งของตรงปกนะคะพี่จัดส่งของตามที่ลงคลิปใน YouTube เลยค่ะพี่ขา ค่ะฝากทุกคนนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่เพื่อเวลาแม่ค้าทำคลิปนะจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่เลยค่ะวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่วันหน้าเผื่อพี่ชอบทักมาได้เลยค่ะสำหรับ อี พี ที่ยี่สิบสามนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ